สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS หล่อกร้าวใจ เขาคือใคร พ่อหนุ่มสุดเท่โซโร ยอดนักดาบวันพีชทำความรู้จักหนุ่มฮอตมาแรงผู้รับบทโซโร ในวันพีช live action จาก Netflix ที่มาแรงขึ้นอันดับหนึ่งทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ ผู้รับบทนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือ แมคเคนยู อาราตะ พระเอกรูปหล่อจากแดนซากุระนั่นเอง แมคเคนยูกล่าวถึงวันพีชตัวละครโซโรว่า ผมเติบโตมากับวันพีชและโซโรก็เป็นตัวละครโปรดของผมสำหรับแมคเคนยู อาราตะ เป็นนักแสดงชาวญี่ปุ่นที่เกิดในลอสแองเจลิส เขาเป็นลูกชายของนักแสดงโปรดิวเซอร์ ผู้กำกับและนักศิลปะการต่อสู้ชาวญี่ปุ่น ซันนี่ชิบะ แมคแคนยูโด่งดังขึ้นหลังจากรับบท วาตยะอาราตะ ในภาพยนตร์ไตรภาค ฉบับคนแสดงเรื่อง ชิฮายะฟุรุ ในปี 2016 ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่แห่งปีของ Japan Academy ครั้งที่ 40 ในปี 2017 อีกบทบาทที่สร้างชื่อเสียงให้กับแมคเคนยูคือบทเอนิชิ ยูกิชิโร่วายร้ายคนสุดท้ายของซีรีส์ฉบับคนแสดง เรื่องยุโรนิเคนชิน ในเรื่องยุโรนิเคนชินซามูไรพเนจร ปัจฉินบทนั่นเอง ในปี 2021 หลังจากที่มีข่าวว่า One Piece มังงะญี่ปุ่นยอดฮิตกำลังจะถูกสร้างเป็นฉบับ live action ที่ถูกจับตามมาตลอดว่า บทบาทตัวละครต่างๆในเรื่องจะมีใครกันบ้าง ซึ่งบทโรโนอาโซโลสุดยอดนักดาบ หนึ่งในลูกทีมโจรสลัดหมวกฟาง หวยก็มาออกที่แมคเคนยู และเมื่อภาพแรกของเขาจากซีรีส์วันพีซ 2023 ปล่อยออกมาก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของเหล่าแฟนคลับ เพราะเหมือนถอดแบบโซโลจากมังงะไม่มีผิดเพี้ยน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ